ความโปร่งใสเป็นเรื่องที่ถูกตั้งคำถามกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมากว่า สอง ทศวรรษ แต่ช่วง สิบ ปีหลังสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ได้เดินเกมรุกจับมือท้องถิ่นจนล้างภาพลักษณ์เดิมในสายตาของประชาชนให้ดีขึ้นได้ตามลำดับ
ก็ตามที่ฟังข่าวแล้วอยู่ทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลเฉพาะท้องถิ่นเนาะครับเนาะเว้าท้องถิ่นก็ได้ก็บ่ค่อยมีข่าวเท่าใดดอกครับ กันมาถิ่นจ้างรางวัลคือท่านปปสเพิ่นเว้าไปว่าข่าวไปก็บางเที่ยก็มีอยู่เป็นส่วนน้อยแล้วล่ะครับ
ซุมื้อนี้ท้องถิ่นนี่ก็ ดีขึ้นหลายเดะค่ะ ดีขึ้นหลายเพราะว่าการพัฒนานี่ก็คือแบบให้ชาวบ้านนี่ค่ะเป็นคณะกรรมการตรวจสอบ การเฮ็ดถนนหนทางจั่งซี้คือชาวบ้าน
เสียงสะท้อนของชาวตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดถึงการทำงานขององค์การบริหารส่วนตำบลเหนือเมืองตัวอย่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นยุคใหม่ที่ไม่ทนต่อการทุจริตถือเป็นแนวโน้มที่ดีซึ่งแต่ละปีสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดจะลงพื้นที่ประสานงานอย่างใกล้ชิดเสมือนกัลยาณมิตรติดตามมาตรฐานการก่อสร้างเช่นความแข็งแรงความหนาของพื้นถนนให้ตรงกับสัญญาเงื่อนไขเพื่อลดปัญหาข้อร้องเรียนอีกทั้งได้มีการประสานงานเชิงนโยบายกับผู้บริหารท้องถิ่นตรวจเยี่ยมการทำงานของหน่วยงานสำคัญทั้งสำนักปลัดกองช่างกองคลังตอบข้อซักถามเป็นวิทยากรควบคู่กับการเป็นพี่เลี้ยงแก่ข้าราชการให้ทราบถึงกฎระเบียบกฎหมายรวมถึงโทษของการทุจริตคอร์รัปชัน
เดี๋ยวนี้ตามยุทธศาสตร์ระยะที่สามคือเราทำงานเชิงรุกครับเข้าถึงเลยฮะ เข้าถึงเข้าใจเขาบางทีเขาอาจจะ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาในการกระทำผิดแต่อาจจะไม่ ไม่ได้มีความเข้าใจในเรื่องระเบียบ ในเรื่องของกลวิธีในการทำงานเนี่ยเราก็มาให้ความรู้เขาในด้านนี้ครับเป็นการป้องปรามเป็นยังไงการจัดซื้อจัดจ้าง เกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับหัวประมูล เกี่ยวกับผลประโยชน์ทับซ้อนมาตราร้อยมาตราร้อยสามเหล่านี้แหละครับ
ทางด้านองค์การบริหารส่วนตำบลเหนือเมืองเองก็ได้พัฒนาระบบการทำงานตอบสนองความต้องการของประชาชนและเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมช่วยตรวจสอบพร้อมกับเสริมสร้างวินัยแก่ข้าราชการร่วมกับสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดด้วย
ผมว่า อยาก ให้ลงมาตรวจดูๆเพราะว่ามันสิเป็นเรื่องที่ เฮ็ดให้ พวกท้องถิ่นหรือว่าพนักงานนี่เกรงกลัวระวังอย่างหน่อยๆก็เป็นเรื่องที่ ที่ดี เขาคิดว่าเขาสิเฮ็ดเขาสิทำผิด เขาเห็นหน่วยงานนี่ลงมาตรวจสอบอยู่มันก็ป้องกันได้หลาย
ความโปร่งใสไร้ทุจริตมีจิตสาธารณะยินดีให้ตรวจสอบถือเป็นภาพลักษณ์ของท้องถิ่นยุคใหม่ที่เกิดจากการเรียนรู้ร่วมกันมองประโยชน์สูงสุดอยู่กับประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญ วิเลศภูมิผักแว่นถ่ายภาพปฏิพัฒน์เข็มทิศ เอ็น บี ที อุบลราชธานี รายงาน